ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรมหนึ่งค่ำ เดือนห้า ปีมะเส็ง ตรงกับวันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้ให้ระมัดระวังความผิดพลาดของงานอย่างไม่น่าจะเกิดที่ทำให้คุณอาจถึงขั้นถูกไล่ออกหรือความผิดพลาดนั้นจะส่งผลเสียกระทบเป็นวงกว้างเกินกว่าที่คุณจะรับผิดชอบไหวผู้ที่ทำงานที่เกี่ยวกับความปลอดภัยการขนส่งนักบินพนักงานขับรถประจำทางต้องระวังให้มาก การเงิน วันนี้จะโดดเด่นในด้านการเงินยิ่งงานที่ต้องใช้ความละเอียดละออความถี่ถ้วนหรืองานเฉพาะทางจะสามารถทำเงินได้มากเป็นพิเศษสิ่งที่ต้องระวังคือการใช้เงินของคุณจะฟุ่มเฟือยกับของไม่จำเป็นมากเกินไป ความรักและครอบครัว วันนี้คุณยังไม่พบคนที่ถูกใจเพราะมักจะมองหาคนที่มีความสามารถและอยู่ใต้อานัตคุณได้คนรักคู่ครองให้ลดความดื้อรั้นเอาแต่ใจลงบ้างถึงคุณจะดูดันเข้มแข็งข้างนอกบ้านแต่ในบ้านคุณควรอ่อนโยนและนุ่มนวลต่อกัน สีมงคลสีขาวสีครีมสีเหลืองเสริมความสงบสุขทางใจสุขภาพแข็งแรง ทิศมงคลทิศตะวันออกเฉียงใต้เสริมอำนาจอิทธิพลความน่าเกรงขามและเด็ดขาด เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันจันทร์ การงาน งานจะทำให้คุณปวดหัวเพราะมีเรื่องที่ยากๆจะเข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจซึ่งคุณรู้สึกว่าเดิมพันสูงจนกดดันที่จะต้องแบกความรับผิดชอบในการตัดสินใจครั้งนี้อย่าลืมว่าความวิตกกังวลไม่ช่วยอะไรต้องใช้สติปัญญาและสมาธิเข้ามาช่วยคุณก็จะผ่านไปได้การเงิน วันนี้การเงินราบรื่นมีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์หรือความช่วยเหลือทางการเงินจากผู้ใหญ่เพศชายผู้ที่รับราชการก็มีเกณฑ์ได้ขึ้นเงินเดือนได้เงินตกเบิกงานที่ต้องติดต่อกับส่วนราชการจะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว อาจต้องเข้าไปช่วยเหลือญาติพี่น้องหรือคนรักในเรื่องเงินทอง บางคนจะพบปัญหาที่ยากจะแก้ไข ที่มีจากความสัมพันธ์ที่ปฏิเสธไม่ได้ วันนี้ไม่เหมาะกับงานมงคลในบ้าน หรือเริ่มต้นรักครั้งใหม่ เพราะต้องตามแก้ไขปัญหาในครอบครัว สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความรักมั่นคง ความช่วยเหลือดูแล ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพแข็งแรง และความเบิกบานใจ เวลามงคล เก้านาฬิกา ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน อย่าประมาทในการทำงาน เพราะความผิดพลาดที่คุณทำมา จะทำให้คุณเกิดความเสียหายทางด้านการงานเป็นอย่างมาก มีเกณฑ์ถูกไล่ออก หรือเกิดปัญหาที่คาดไม่ถึง วันนี้ควรระมัดระวังให้มากในทุกด้าน การเงิน จะได้มีการร่วมฉลอง ใช้เงินซื้อของขวัญ ของมีค่าให้กับคนรัก บางคนจะมีโชคจากคนในครอบครัว หรือได้ใช้จ่ายเงินในงานแต่งหรืองานสังสรรค์ ความรักและครอบครัว ความรักเฉยชา จนคุณอยากจะหยุดความสัมพันธ์ หากเหนื่อยใจเกินไป ก็ควรจะหยุดพักก่อน การตัดรอนอาจไม่ใช่คำตอบที่คุณต้องการจริงๆ ไม่เหมาะกับการพูดคุยทำความเข้าใจในวันนี้ ให้รอไปก่อน ส่วนคนโสด ยังไม่หวังอะไรในเรื่องความรัก สีมงคล สีเขียว เสริมสุขภาพจิต และสุขภาพกายที่ดี มีความมั่นคงทางจิตใจ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความกล้าหาญ กำลังใจเข้มแข็ง ขยันอดทน เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน มิตรภาพดีๆจะช่วยคุณในเรื่องการงาน ให้มีความราบรื่นก้าวหน้า หากเป็นงานที่ต้องวิ่งเต้น จะมีความราบรื่นเพราะเพื่อนสนิท หรือได้รับมิตรภาพที่ดีในงาน คุณจึงควรสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้า ใช้ความใจกว้างและซื่อสัตย์ เพื่อกรุยทางสู่ความเจริญรุ่งเรือง การเงิน การลงทุนที่เสี่ยง จะยั่วยวนคุณ และทำให้คุณอาจต้องเสียเงินในวันนี้ได้ อย่าเอาแต่ใจ หรือเชื่อมั่นตนเองมากนัก ถึงคุณจะเป็นนักบริหารเงินที่เก่ง แต่ความประมาทในความสามารถผู้อื่น และความเอาแต่ความคิดของตนเองเป็นใหญ่ จะทำให้คุณพลาดได้ ส่วนงานค้าขาย หรืองานด้านอื่นที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนสูง ก็จะยังสร้างรายได้ให้คุณได้อย่างสม่ำเสมอ ความรักและครอบครัว วันนี้ขอให้คุณเปิดโอกาสให้กับความรักในการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่าเดิมสำหรับคนโสดนี่คือเวลาที่คุณจะได้พบกับความสัมพันธ์ที่มีความหมายส่วนคนมีคู่จะต้องหันมาสำรวจและประเมินคุณค่าของความสัมพันธ์ในปัจจุบันด้วยความซื่อสัตย์ สีมงคลสีฟ้าสีครามสีน้ำเงินเสริมความมั่นคงทางการเงินการติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ ทิศมงคลทิศใต้เสริมคนคอยช่วยเหลือลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาทและการสั่งการที่ดี เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณมีปฏิภาณไหวพริบที่ดีในการทำงานแต่ก็มักจะใช้ความฉลาดนั้นในการหลีกเลี่ยงการทำงานหนักงานที่ต้องเดินทางผจญภัยหรือได้พบเจอสิ่งใหม่ๆจะเป็นงานที่คุณทำได้ดีและสนใจเป็นพิเศษ การเงิน วันนี้คุณจัดการการเงินของคุณอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องผลตอบแทนจากการลงทุนและความพยายามที่ตั้งใจมานั้นจะปรากฏอย่างชัดเจนการออมและการวางแผนอย่างละเอียดจะนำมาซึ่งความมั่นคงทางการเงินในอนาคตทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจและมีความสุขกับผลลัพธ์ที่ได้ ความรักและครอบครัว คู่รักที่คบกันมานานความรักของคุณสุขงอมและพร้อมที่จะเดินร่วมกันในอนาคตแล้วคนมีครอบครัวคุณเฝ้าทนุถนอมครอบครัวของคุณทำให้มีความอบอุ่นและผลจากการมอบความรักที่จริงใจให้แก่กันจะทำให้ความรักแนบแน่นอาจจะมีการช่วยเหลือกันในเรื่องเงินทองของคนในครอบครัว สีมงคลสีขาวสีครีมสีเหลืองเสริมความเข้มแข็งทางจิตใจความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง ทิศมงคลทิศตะวันตกเฉียงใต้ส่งเสริมด้านความรักครอบครัวมีความสุขมีความสามัคคีกลมเกลียว เวลามงคล สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้จะมีการร่วมหุ้นลงทุนหากทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการเดินทางการต่างประเทศซื้อขายข้ามชาติจะโดดเด่นและก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในหัวคุณจะเต็มไปด้วยโปรเจกต์ใหม่ๆและกระตือรือร้นที่จะทำให้เป็นจริง การเงิน โชคทางการเงินของคุณจะโดดเด่นมากในวันนี้อาจจะได้รับเงินจากต่างประเทศเงินโดยเสน่หาซึ่งจะมากกว่ารายได้ปกติที่คุณมีบางคนจะมีโชคจากการเสี่ยงอีกด้วยทำให้วันนี้การเงินคล่องมือดี ความรักและครอบครัว สิ่งที่คุณกลัวในวันนี้จะเกิดขึ้นจริงทำให้เกิดความระทมทุกข์ในเรื่องความรักอย่างมากหากทำใจให้เข้มแข็งตัดใจเสียให้ขาดได้ก็คงเป็นการดีกว่าทนทุกข์ต่อไปให้เสียเวลาคนโสดระวังการเข้าไปเป็นมือที่สามที่จะสร้างความทุกข์ให้กับทุกฝ่ายได้ สีมงคลสีเขียวเสริมเสน่ห์ความเมตตาคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคลทิศตะวันตกเฉียงเหนือส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดีความปลอดภัยและความปลอดโปร่งใจ เวลามงคล สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน คนล้มอย่าข้ามแต่วันนี้หากคุณล้มกลับจะถูกซ้ำเติมจากผู้ที่ไม่หวังดีให้ระมัดระวังและรอบคอบในการทำงานและให้ใจร่มๆอย่าหัวร้อนง่ายเพราะหากทะเลาะกับใครคุณก็มีสิทธิ์เป็นฝ่ายพ่ายแพ้มากกว่าระวังคนอิจฉาหรือใส่ร้ายควรใช้ความจริงและการวางเฉยเข้าต่อสู้ การเงิน วันนี้ต้องรีบคว้าโอกาสทำเงินให้ทันอย่ามัวแต่รั้งรอหรือกล้ากล้ากลัวกลัวเงินไม่ได้ขาดมือและยังมีโอกาสดีเข้ามาเยือนที่จะสร้างรายได้ให้คุณได้หลายทางและจำนวนมากควรเตรียมตัวให้พร้อม ความรักและครอบครัว คนที่จีบใครไว้วันนี้มีเกณฑ์สมหวังคนโสดมีโอกาสได้พบกับคนที่ถูกใจและมีฐานะร่ำรวยมั่นคงคู่รักความรักก็มั่นคงดีถึงจะไม่หวานเหมือนคู่อื่นแต่ก็มีความอุ่นใจเชื่อใจกันและกันเป็นอย่างดี สีมงคลสีดำสีม่วงสีกรมท่าส่งเสริมความกล้าหาญความอดทนและมุ่งมั่นในสิ่งที่ตั้งใจ ทิศมงคลทิศเหนือเสริมเมตตาคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือบริวารดี เวลามงคล สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง หกนาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน ระมัดระวังการถูกฉวยโอกาสจากพวกที่ชอบกินแรงชอบเอาหน้าทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดอยู่บ้างวันนี้จะมีคนเข้ามาชักชวนคุณให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาพยายามหาทางหลีกเลี่ยงให้ดีเพราะหากคุณเข้าไปเกี่ยวข้องจะมีปัญหายืดยาวตามมาได้ การเงิน วันนี้จะมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น คุณมีเกณฑ์ใช้เงินซื้อของขวัญให้ตัวเอง เป็นรางวัลในชีวิต งานที่เป็นนายตนเองทุกแขนง จะสามารถทำเงินได้มากตามที่หวัง ที่ลงทุนลงแรงไว้จะออกดอกออกผล ความรักและครอบครัว คุณกลัวจะถูกทิ้ง วิตกกังวลกับความรัก ไม่มั่นใจในตัวเอง ทำให้วันนี้ความเครียดในเรื่องความรักและครอบครัวสูง ให้ระวังจะล้มป่วยได้ ส่วนคนโสด อย่าเพิ่งคิดจะจริงจังกับใคร เพราะมักจะไม่สมหวัง เป็นรักที่ต้องระแวงตั้งแต่เริ่มต้น สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความไว้วางใจ ความว่านอนสอนง่ายของลูกหลานบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท เวลามงคล เก้านาฬิกา ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที